ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ช่วย ดันเมนนะคะ มีคุณ ค่ะสวัสดีครับยายแตน มาอยู่ทางนี้แล้วกัน ส่วนมากเนี่ย เพราะว่าเรียวเนี่ย หาจากคลิปปังเนาะอันดับหนึ่งของเรียวคือ หาจากคลิปปังความ สวัสดีค่ะยายอามพาดาดามารงมืดค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนค่ะคุณความหมายของลูกผู้ชายคนหนึ่งจากพี่พัชรินทร์สวนสอนค่ะ เพราะว่าใจเห็น คนขับรถบรรทุกคันใหญ่ๆน่ะเขาก็จะค่ะคุณความหมายของลูกผู้ชายคนหนึ่งจากพี่พัชรินทร์สวนสอนค่ะ เพราะว่าใจเห็น คนขับรถบรรทุกคันใหญ่ๆน่ะเขาก็จากการไลฟ์สดเนี่ยเขานับที่ยอดไลค์ขนาดเกือบจะพันเนาะได้แค่9 เซน ก่อนค่ะพี่หมู ใจขึ้นมาทำคะแนน เมื่อคืนก็ทำคะแนนค่ะมันหลายวิชา ส่งกำลังใจครับผมขอบคุณมากค่ะทักทายจากที่ไหนคะ ความหมายถ้าเวลาเดินทางเนี่ยใจชอบกินบนรถกินในรถ <laughs> อร่อย แต่งหน้าทาปากเนี่ยก็ต้องแต่งบนรถ ค่ะคุณลูกผู้ชาย ใจอยู่หมู่หนึ่งเขาอยู่หมู่สี่แต่ว่าความห่างของหมู่ ไปออกจากบ้านเลยกำลังจะอาบน้ำเปิดเฟซมาเจอช่องครูใจใจพอดี ขอบคุณมากค่ะคุณเจี๊ยบขอบคุณนะคะ ปาดอนสวัสดีทุกคนครับ ลืมกอดคุณเจี๊ยบนะคะทุกคนแต่กอดคุณเจี๊ยบหน่อยนะคะคุณเจี๊ยบเพ็ญประภาค่ะ เป็นเพื่อนใจใจนะคะหรือใครผ่านไปผ่านมาเห็นเราแล้วก็อยากมาทักทายแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นโอกาสให้ใจได้ฝึกพูดได้พบปะดีให้กันนะคะขอบคุณ AI ขอบคุณ AI มากๆเลยนะคะที่ให้ใจใจมีเพื่อนแล้วก็มีช่องทาง สวัสดีครับผมจันยาครับผมนะคะป๋าดอนทักทายพี่หมูหมูนะคะ ลืมกอดคุณเจี๊ยบนะคะทุกคนแต่กอดคุณเจี๊ยบหน่อยนะคะคุณเจี๊ยบเพ็ญประภาค่ะ เป็นเพื่อนใจใจนะคะหรือใครผ่านไปผ่านมาเห็นเราแล้วก็อยากมาทักทายแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นโอกาสให้ใจได้ฝึกพูดได้พบปะขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะแล้วก็เดินทางปลอดภัย ขับขี่รถให้ปลอดภัยนะคะมีเพื่อนเป็นปาดอนสวัสดีทุกคนครับ สม่ำเสมอ คำว่าความสม่ำเสมอคือต้องใช้ระยะเวลาด้วย <laughs> ถึงจะผ่านเรียวเนาะแต่ถ้าสตรีมเนี่ยก็จะใช้ มาพร้อมหัวใจดวงที่8ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีครับผมมาริวันบัวจากความหมายของลูกผู้ชายคนหนึ่งค่ะ สวัสดีน้องส้มค่ะ จากพี่วันนะคะสวัสดีแม่วานจากน้องส้มค่ะอยู่ ปลาทอง ดอกสุก ไปบ้านพี่ไปบ้านน้องออนกันค่ะพี่รีนขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ปลาตะเพียนปลาปากเป้าปลา300เมตรเลยใจขอเอาดอกไม้นะคะ ไม่ใช่อะไรเลยดอกไม้นี่พิมพ์บ่อยจำได้ค่ะ ได้175ค่ะคนหนึ่งค่ะพี่วันสวัสดีป่าดอนค่ะ โรงเรียนคำว่า ยินดีต้อนรับน้องส้มคนสวยล้านวิวค่ะสู่ นิคมคำสร้อยมุกดาหาร นะคะสวัสดีภูมินจากน้องส้มค่ะสวัสดียามจากพี่หมูจันยาเอี่ยมสะอาด ลืมกอดคุณเจี๊ยบนะคะทุกคนแต่กอดคุณเจี๊ยบหน่อยนะคะคุณเจี๊ยบเพ็ญประภาค่ะ เป็นเพื่อนใจใจนะคะ ไปบ้านน้องออนนะคะ บ้านน้องออนกัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่บุญถมปุริโซ ขอบคุณยายแตนนะคะ ขอบคุณคุณเจี๊ยบเพนปะพอกดได้ประมาณ700กว่าเนาะพิมพ์ไปประมาณ700กว่าเมนต์ รายได้ที่ขึ้นกับ การไลฟ์สดใจได้ศูนย์ มาพร้อมหัวใจดวงที่8ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีครับผมมาริวันบัวจากความหมายของลูกผู้ชายคนหนึ่งค่ะของผู้ชายคนหนึ่งผ่านแล้วเนาะน่าจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ผ่าน stream ผ่าน reel หรือยังคะน่าจะผ่าน stream เนาะเราไม่อยากลงไปซื้อของ ก็จะมีเพื่อนนั่งข้างๆซื้อให้เนาะลงบริการเรา สวัสดี ไปกับเด็กรถครับ ไปบ้านน้องออนนะคะ บ้านน้องออนกัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่บุญถมปุริโซ ขอบคุณยายแตนนะคะ ขอบคุณคุณเจี๊ยบเพนประภัยเราไม่อยากลงไปซื้อของ ก็จะมีเพื่อนนั่งข้างๆซื้อให้เนาะลงบริการเรา สวัสดีปูปลาผัดเผ็ด เรียกสั้นๆว่ายังไงชื่อยาวจังเลย ความหมายของลูกผู้ชายคนหนึ่งชวนกินข้าวกับส้มตำ มันอร่อยเด้อ มารับอากาศหนาวนะคะ พี่วิไลวาน วันนี้พามาอยู่โรงเรียนไม่มีอะไรให้กินเลย <laughs> มีแต่น้ำค่ะ คุณ กูใจใจบิวเลียนารีปาซิว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ครบ300เมนต์สุดยอดมาก จำปาก้อย274ค่ะ274เลขสวยๆ ได้175ค่ะ จากการไลฟ์สดเนี่ยเขานับที่ยอดไลค์ขนาดเกือบจะพันเนาะได้แค่9 เซน <laughs> เอาค่ะ วันเดียวแต่เหมือนสองฤดูอยู่ในช่วงเดียวกันเนี่ยอยู่นะตอนนี้ค่ะ <laughs> แปลกดี สวัสดีค่ะป้าดอนจากปลาราดพริก เปรี้ยวมาก สวัสดีค่ะพ่อวิจิตร กดไม่ได้เลยอะ สวัสดีครับผม จันยาครับผมนะคะป๋าดอนทักทายพี่หมูหมูนะคะ สะสมเวลาของสตรีมเนาะ ว้าว สวัสดีค่ะแม่สาวรสเหมชาติ ไม่เจอนานคิดถึงนะคะ คิดน้องนุ้ยยินดีต้อนรับสู่บ้านพี่ใจนะคะ ใจว่าถ้าฝนตกเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรรถติด อยู่โรงเรียนค่ะ อยู่ในห้องของตัวเอง อยู่ในห้องสอบจ้า ปลาราดพริก แสดงว่าขึ้นอยู่กับยอดเม้นด้วยนะคะ ถ้าเราต่ำกว่า 3 วงสาราช ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณนะคะ ป๋าดอนสวัสดีทุกคนครับ